หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาค่ะได้มีการหนีภัยความไม่สงบจากฝั่งเมียนมาข้ามมายังฝั่งไทยกว่า แปดพัน คนแล้วค่ะ โดยทางนายสุรพลวงศ์สุขพิสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดและเจ้าหน้าที่องค์กรภาคเอกชนลงพื้นที่ทำการติดตามสถานการณ์การช่วยเหลือผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่ข้ามเข้ามายังฝั่งไทยในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวรวมสิบแห่งด้วยกันตามแนวชายแดนด้านอำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากล่าสุดค่ะก็พบว่ามีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาเดินทางข้ามชายแดนมายังฝั่งไทยเพิ่มขึ้นรวมกว่า แปดพัน คนแล้วโดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยคณะค่ะได้มีการลงพื้นที่ทำการสำรวจเพื่อทำการประเมินสถานการณ์ในการช่วยเหลือตามพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวจำนวนสิบแห่งว่าตอนนี้มีศักยภาพในการรองรับผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาอย่างเพียงพอมากน้อยเพียงใดทั้งเรื่องของอาหารน้ำดื่มสถานที่พักห้องสุขาการบริหารจัดการเรื่องขยะรวมถึงการให้ความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขอีกด้วยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะยังระบุด้วยว่าทางกระทรวงมหาดไทยได้เน้นย้ำให้มีการดำเนินการในการช่วยเหลือผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาตามหลักสิทธิมนุษยชนพร้อมประสานกับหน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งหน่วยเฉพาะกิจราชมนูหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สามสิบห้า กองกำลังนเรศวรเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนและเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลรักษาความปลอดภัยรวมถึงการรักษาอธิปไตยตามแนวชายแดนด้วยค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้า